สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Princess of Love เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกๆการติดตามการกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย ในตอนนี้มาเช็คพลังงาน คนคนนั้นที่ทุกคนรอนะคะ ไม่ว่าทุกๆคนจะรอคอยใคร มาดูว่า ใครที่คุณรอ ที่กำลังจะมาหาเขาคนนั้นคือใคร ขอพลังงานของทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ ใครที่คุณกำลังรอ ใครที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของทุกๆคน เขาคนนั้นคือใคร เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งนะ ไพ่หล่นออกมาสองใบ ขออนุญาตเก็บเก็บนะคะ หงายมาเป็นสองใบนี้นะคะ The Chariot แล้วก็ Four of Swords คนที่คุณรอคอยคือคนไกล คนที่คุณรอคอยคือคนต่างชาติ คนที่คุณรอคอยคือ คนที่ดู นิ่งกันไป ห่างกันไป คนที่คุณรอคอย คนคนนี้เขามี power เขามีพลัง เขามีความสำเร็จ success ในตัวเองแล้ว ผู้นำ The Sun สวยงามมากๆ คนคนนี้กำลังเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ เป็นคนที่ The Magician ฉลาด Seven of Cups ไพ่ The Chariot ไพ่ The Sun ไพ่ The Major Arcana ขึ้นมาสามใบ The Magician สัญญาณถึงคนคนนี้เป็นพลังงานของ powerful เป็นระดับคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว success boss big boss เป็นพลังงานของ The Sun นั่นหมายถึงคนที่มีความเป็นออร่าดูดีมีเสน่ห์ มีความเป็นผู้นำระดับผู้นำเป็นคนที่มีความงดงามในตัวเอง มีเสน่ห์ฉลาดแล้วก็เฉลียวมากๆ เรียกได้ว่าเขาสามารถที่จะควบคุม control พลังงานของตัวเอง ควบคุม control กิจการธุรกิจหน้าที่การงาน มีความเป็นสุภาพบุรุษอบอุ่นสุภาพสตรีที่มีเสน่ห์ หรือว่าชายหนุ่มที่มี power ในตัวเองสูงมากๆ อาจจะมีชื่อเสียงในวงสังคม ชื่อเสียงในหน้าที่การงานความสำเร็จนะคะ มากๆเลย แล้วก็เป็นคนที่ต้องเดินทางบ่อยๆนะคะ ทำงานเกี่ยวกับผู้คน ทำงานเกี่ยวกับต่างชาติการสื่อสารภาษานะคะ อาจจะเป็นคนที่มีคุณวุฒิและวัยวุฒิที่สูง ใครที่กำลังเดินทางเข้ามาในชีวิตของทุกๆคน ใครที่คุณกำลังได้เจอ Knight of Wands เป็นคนที่ชอบความท้าทายนะคะ มีประสบการณ์มากมายในชีวิตของเขา อาจจะด้วยประสบการณ์ของการทำงาน ความเก่งความสามารถ แล้วก็ชอบการเผชิญหน้า ชอบความท้าทาย มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ มีไอเดียเป็นของตัวเอง Four of Wands เป็นคนที่เก่ง เรียกได้ว่า หาใครเปรียบได้ยากเหมือนกัน ถ้าเป็นระดับผู้นำนี่ก็คือมีความสามารถ มีความสมาร์ทในการขยับขยายธุรกิจ แล้วก็การเติบโตนะคะ ผ่านอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่าง แก้ไขอะไรได้ แต่สามารถตัดสินใจอะไรได้อย่างดีแล้วก็รวดเร็วนะคะ คนคนนี้เหมือนกับว่ามาพร้อมกับความมั่นคงในความสัมพันธ์ เหมือนพลังงาน โอ้โห Six of Wands Ace of Wands เกิดขึ้น คนคนนี้มี power ในตัวเองสูงมากเลยนะคะ เขาอาจจะมีความต่างกับคุณในด้านของ เอ่อ อายุที่ต่างกัน ทิศทางหลายสิ่งหลายอย่างมันมีความ ความไม่น่าเชื่อในความสัมพันธ์เกิดขึ้น มันมีความสัมพันธ์ที่ว้าว เซอร์ไพรส์ อย่างไม่น่าเชื่อจริงๆ เพราะเขาคนนี้คือพลังงานของการเติบโต พลังงานของการตื่นรู้ในพลังงานของคุณและเขานะคะ เหมือนกับว่าเป็นคนที่คุณรู้สึกถึงแล้วก็อธิษฐานถึงทุกคน เพราะว่า Six of Wands แล้วก็ The Lovers เกิดขึ้นด้านหลัง คนคนนี้ด้วยโชคชะตาและพรหมลิขิตทำให้คุณได้พบเจอนะคะ คุณจะรู้สึกฝัน รู้สึกรอคอย รู้สึกอธิษฐาน รู้สึก เอ่อ เป็นอาจจะด้วยแรงอธิษฐานจากสิ่งที่มูไว้ หรือว่าเป็นคนที่รู้สึกว่ารอรอในความรักความสัมพันธ์ เหมือนจะมาเติมช่องว่างระหว่างความสัมพันธ์ในสิ่งที่คุณขาดหายไปนะคะ คนคนนี้คือคนรักของคุณ คือคู่แท้ของคุณ เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบสังสรรค์นะคะ สังสรรค์รื่นเริงปาร์ตี้ มีสังคม มีเพื่อนฝูง ทำงานเกี่ยวกับผู้คนเยอะแยะ ทำงานเกี่ยวกับ อ่า เกี่ยวกับ เดี๋ยวนะ สิ่งที่เขาเป็น อาจจะเป็นคนที่เป็นนักดนตรีนะคะ เสียงเพลง เสียงดนตรี คนที่จัดเหมือนเป็น organize หรือว่าเป็นคนที่เดินทางตรงโน้นตรงนี้ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถในทาง เหมือนกับว่าในเชิงของจิตวิทยา ในเชิงของความเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ในมุมมองในการ การ การลุยการต่อสู้ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงาน หรือว่าเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษพรสวรรค์และพรแสวงที่น่าค้นหามากๆ เรียกได้ว่าฝีไม้ลายมือ ฝีไม้ลายมือก็อยู่ระดับท็อปนะคะ เพราะว่าเป็น The Sun เป็น The Magician เป็นพลังงานที่สวยงามมากๆ เชื่อว่าคนคนนี้มีกลยุทธ์ในพลังงานของตัวเองสูงมากๆเลย ฉลาดเฉลียวมีความเก่งมีความสามารถด้วยไลฟ์สไตล์ที่มีเอกลักษณ์และโดดเด่น คนคนนี้ที่คุณจะได้เจอเป็นคนรักเป็นความรักเป็นความผูกพันนะคะ ทีนี้มาดูว่า บางท่านอาจจะได้เจอแล้วนะคะ มีพลังงานที่ต่างเหมือนได้ได้เจอกันแล้ว มาดูว่าเขาอยากฝากอะไรมาบอกคุณ Seven of Swords เกิดขึ้นอีกครั้ง แล้วก็ Ten of Pentacles เขาอยากฝากอะไรมาบอกคุณ คนคนนี้ไม่ยอมแพ้หรอกค่ะ เขาจะมีกลยุทธ์ในการเข้าหาคุณจีบคุณ หรือว่าในการที่จะมองความสัมพันธ์เติบโตระยะยาว เพราะว่า King of Swords เขาเป็น King of Swords เขาเป็นคนที่มีความสามารถ และก็เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง มีเหตุและผล แล้วก็ควบคุมอารมณ์ของตัวเอง ได้เป็นอย่างดี Queen of Swords การสื่อสารกำลังจะมาทุกคนสวยงามมาก คุณเป็นเหมือน เหมือน แมทช์กันนะคะ มากๆกับความสัมพันธ์ที่ลงตัวนะคะ แต่มีอะไรบางอย่างที่เหมือนรอคอยความชัดเจนในความสัมพันธ์ด้วยสำหรับบางท่าน ทีนี้คน เอ่อ เขาต้องการคนที่ใช่ เขาไม่ได้มองหาความสัมพันธ์แบบเล่นๆ เขามองหาความสัมพันธ์แบบจริงจังนะคะ บุคคลคนนี้ คือด้วยที่พลังงานเหมือนกำลังสะท้อนถึง ความ อ่า แมทช์และเหมือนกันของความรักความสัมพันธ์นะคะ คนคนนี้ต้องการคนรักความรักคู่ชีวิตที่เติบโตไปด้วยกัน และเชื่อว่าคุณกำลังได้เจอกับใครที่มีฝีไม้ลายมือที่เทียบเท่าระดับกับคุณในเรื่องของคู่ชีวิตคู่แท้ที่สร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกัน หรือคนคนนี้เป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยที่กำลังจะเข้ามาในความสัมพันธ์ เหมือนเขากำลังทำให้คุณได้เติบโตนะคะ ไปสู่ทิศทางของ ความสัมพันธ์ระยะยาว และความสัมพันธ์ที่เจริญรุ่งเรืองระหว่างกันและกัน มีแต่สิ่งดีๆ มีแต่ความสุข มีแต่ทุกอย่างที่ดีๆกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เหมือนกับว่ามองไปยังเป้าหมายนะคะ สิ่งที่ถ้าสมมติว่ามองไปยังภาพใหญ่ ในการที่เราเจอสมมติว่าเรากำลังเจอใครสักคนหนึ่งแล้วเรากำลังได้เรียนรู้กับเขา มองภาพใหญ่แห่งอนาคตยาวๆ ว่าแบบสิ่งที่เขาพูดคือ คือเรื่องจริงและความจริงไหม แน่นอนค่ะ เขาก็คิดว่าคุณอาจจะไม่เชื่อเขาในสิ่งที่เขาพูดเหมือนกัน แต่มองภาพใหญ่ในในเป้าหมายที่คุณและเขาคุยกันว่าต้องการอะไร แล้วก็มองมองไปยังไกลๆ แล้วก็ใช้ ใช้ระยะเวลาในการพิสูจน์ เพราะว่า Ten of Pentacles คือความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ระยะยาว แล้วก็เพื่อที่พิสูจน์ความสัมพันธ์จนกระทั่งเติบโตแต่งงานสร้างครอบครัว การทำการทำสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ใช่กับคุณ ยกระดับความรักความสัมพันธ์นะคะ ทีนี้ Ace of Swords นะคะ เขาต้องการสื่อสารกับคุณ เขาจะติดต่อส่งข้อความมาหาคุณ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าพลังงานอะไรบางอย่างที่เป็นการได้เจอกันแล้ว มันมีบางสิ่งที่ เป็นความสัมพันธ์ที่กำลังรอคอยความชัดเจน กำลังที่จะขยับสถานะความสัมพันธ์ กำลังที่จะได้ The World ค่ะทุกคน เปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ ครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น การติดต่อสื่อสาร การเดินทางมาพบเจอ การเฉลิมฉลอง การแต่งงาน หรือว่าการขยับสถานะความสัมพันธ์ การได้เรียนรู้ความสัมพันธ์ของกันและกันในอีก step ต่อไปนะคะ The World สวยงามมากๆ The Fool New Beginnings ด้วยนะคะ ว้าว เพราะว่าเขาต้องเขาต้องการเอาชนะหัวใจของคุณ เขาต้องการเอาชนะหัวใจของคุณจริงๆ เขาต้องการมีความสุขกับคุณ เขาต้องการที่จะแต่งงานและมั่นหมายกับคุณ คนคนนี้มีการวางแผนนะคะ ตรงไปตรงมาและชัดเจนไม่อ้อมค้อม เรียกได้ว่าเป็นผู้นำคนที่รักความถูกต้อง เชื่อในสิ่งถูกต้อง เชื่อในสิ่งที่ใช่ เชื่อด้วยเหตุและผลและสิ่งที่สมเหตุสมผลนะคะ ไม่ได้เพ้อฝัน แต่ว่ามองหลักการและความจริง เชื่อว่าคุณเจอกำลังเจอคู่ที่แมทช์และเหมือนกันมากๆ แต่มีพลังงานที่ต่างคนต่างนิ่งนะคะ ระหว่างกันและกันด้วย เพราะฉะนั้นเหมือนการความชัดเจนในความสัมพันธ์กำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็ได้เริ่มต้นใหม่ เชื่อว่าถ้าบางท่านในที่นี้คุณจะได้ตัดสินใจหรือว่าคุณจะได้ได้ความกระจ่างจากความสัมพันธ์ที่คุณกำลังรอนะคะ แล้วก็อยู่ที่คุณตัดสินใจว่าจะยังไงต่อไปในความสัมพันธ์ เพราะว่าคุณมีใครที่รอคุณอยู่อยู่แล้ว ถ้าหัวใจคุณรู้สึกว่าคนนี้ไม่ใช่คนที่ใช่ หรือว่าต้องการความกระจ่าง เพราะฉะนั้นเชื่อว่านี่คือสัญญาณของความรักครั้งใหม่ คือการออกเดท ได้พบเจอ ได้ ได้ ได้เจอความรักที่ที่ดีกว่าที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะสำหรับบางท่าน แต่ทีนี้นี่คือสัญญาณของทุกๆคนที่กำลังบอกให้รู้ว่าคุณจะได้แต่งงานสร้างครอบครัว คุณจะได้แต่งงาน คุณจะมีงานแต่งงาน คุณจะมีความรัก คุณจะมีชีวิตแห่งความรักความสัมพันธ์ที่งดงามที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน เรื่องราวตื่นเต้นกำลังจะมานะคะ ในความรักความสัมพันธ์ ใครบางคนจะทำให้คุณคู่ควรนะคะ กับความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาไปตลอดชีวิตเลย ทีนี้มาขอไพ่โรแมนต์สำหรับนี้กันนะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนในความรักความสัมพันธ์ Engagement ring แต่งงานมั่นหมายเห็นไหมคะทุกคนนะคะ Free yourself, it's time to take back control of your life กลับมา control ชีวิตของตัวเราเอง ปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามธรรมชาติ inner child Children ความรักของคุณสะท้อนในเรื่องราวของความเป็นเด็กน้อยวัยสดใส เริ่มต้นจากความเป็นเด็กน่ารักนะคะ Positive thinking, stay optimistic about your love life คิดบวกไว้นะคะ ในพลังงานแห่งความรัก Let's go of control issue ปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามธรรมชาติ ไม่ต้องฝืนเลยค่ะ ไม่ต้องพยายาม control กลับมา control ชีวิตของตัวเราเอง คุณค่า คุณค่าในความสัมพันธ์เมื่อพร้อม แล้วคุณจะรู้ว่า divine timing คือจังหวะไหนของชีวิตนะคะ วันนี้ไปก่อนขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในความรักค่ะทุกคน วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ